พูดถึงความน่ารักของเธอ อ่านแล้วใจยังฟูไปด้วยเลยสำหรับโพสต์ล่าสุดของม้า อรนภาที่เพิ่งโพสต์รูปคู่ลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ลงอินสตาแกรมหลังจากที่ม้า อรนภาบินไปเกาหลีและบังเอิญได้เจอกับลิซ่าที่กำลังช้อปปิ้งอยู่ร้านเดียวกัน ซึ่งม้า อรนภาได้โพสต์เล่าความน่ารักของลิซ่าที่เข้ามาทักตัวเองก่อนและเรียกพี่ม้าซึ่งตอนแรกนั้นม้า อรนภาจำไม่ได้และได้บอกให้ลิซ่าถอดแมสออกมาก็เลยดีใจมากที่ลิซ่าเข้ามาทักและทางด้านลิซ่าก็ยังบอกว่าตื่นเต้นที่ได้เจอและจะไปเล่าให้แม่ฟังด้วยว่าเจอใครกับแคปชั่นที่เนียนเล่าความน่ารักของลิซ่าไว้ว่า มาเกาหลีครั้งนี้ดีใจมากเดินดูเสื้ออยู่ในร้านแบรนด์หนึ่งใน section ที่เงียบสงบได้ยินเสียงผู้หญิงสองคนคุยกันเป็นภาษาอังกฤษที่โซฟา แต่เราไม่ได้สนใจ นอกจากดูเสื้อไปเรื่อยๆพอเดินใกล้สองคนที่นั่งอยู่นั้น ก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเรียกพี่ม้าเราหันไปมองเสียงที่อยู่ใกล้มากๆเห็นหญิงสาวใส่หน้ากากยืนอยู่ดิฉันทำหน้างง ผู้หญิงคนนั้นพูดว่าลิซ่าค่ะฉันก็ยังงงอยู่ลิซ่าไหนจึงบอกว่าถอดหน้ากากสิพอถอดมาคือลิซ่าจริงๆด้วยดิฉันตกใจมากและดีใจมากๆที่ได้เจอเธอดิฉันจึงพูดว่าขอบคุณมากนะที่ทักพี่คนดังระดับโลกทักดิฉันดิฉันขออดนางและตามด้วยขอถ่ายรูปได้ไหมต้องถามเพราะนางมากับผู้จัดการนางบอกว่าได้แต่ขอทาปากหน่อยเพราะเพิ่งลงเครื่องมาจากปารีส ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยแต่มาช้อปปิ้งได้อีกเพราะคืนนี้นางต้องไปงานของบลูกรีจึงได้รูปนี้มาโดยการขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อยเราคุยกันอยู่นานพอสมควรด้วยความภาคภูมิใจที่เธอกล้า ว่ามาอยู่ถึงจุดนี้ได้ปลื้มใจนางจริงๆนางบอกว่าจะไปเล่าให้แม่ฟังว่าเจอใครและบอกว่าไม่คิดจะได้เจอพี่ม้านางตื่นเต้นพอกับเราใช้เวลาเมาส์นานเราเลยยกด้วยว่าบอกผู้จัดการเธอด้วยนะว่าที่เป็นใครจะได้ไม่หงุดหงิดแต่ผู้จัดการนางก็เป็นคนถ่ายรูปให้เราดีใจเป็นที่สุดที่ลิซ่าทักดิฉันเด็กคนนี้น่ารักจริงๆถึงไปได้ไกลขนาดนี้ถึงยิ่งใหญ่ระดับโลกขนาดนี้